มาดูกัน ที่ 2K ไป การทำงานที่ราบรื่น กับชัยชนะของผมจะชนะหรือไม่ เฮ้ย อย่ามาเบียด เฮ้ยเฮ้ย ลงตรงกลาง ปึ๊บ ชึบชึบ ปั๊บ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  เราจะต้องสู้ โอ้โคตรลื่นเลย frame rate 92 นะครับ โอ้ย ใส่แรม DDR4 ไป 32 กิกเนาะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย 32 กิก และ NVIDIA GTX 1660 Ti ใบนี้ อ้อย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ ไปเด้ เฮ้ย ชึบ ดึงดืย เฮ้ย แย่แล้ว โอ้ ไม่ยอม เราไม่ยอม เอ้า เวนเลยตกโธ่ ผมมีสิทธิ์แพ้สูงมากเลย ไปทางนี้ดีกว่า ไปโผล่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย จับ โอ้ จับไม่ได้ ปึ๊บ ลงนี่ เด้งขึ้นไปเข้ารอบแล้ว ผ่านไปแล้ว1สเต็ป สวยๆครับ เดี๋ยวพอจบคลิปการเทส สภาพภายใน เราก็จะมาดูสภาพภายนอกกันนะครับ ของตัวสินค้าว่าสวยขนาดไหน ไหลไปไหลไปลื่นๆ <laughs> อันนี้จะเดินบนท่อทำไมวะ ดูมันเด เดินบนท่อ เอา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  ลงอันกลาง คนสุดท้าย ใครจะเข้ารอบคนสุดท้าย อ้าว เราเว้ยเลยอะ How to play Bun on the Drum to make your way to the finish line อ๋อ ฉากนี้ เด้ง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 ไปจนสุดทาง ได้ ดัมไปจนสุดทาง หูฉากนี้ยากนี่หว่า จำได้เลย ติดอยู่นานเลย โอ้โห โคตรยากเลยไม่ยากเฉย แต่เราไม่แคร์ครับ ความยากคือการท้าทายของชีวิต ไปอย่างเดียว ไป เด้งอย่างเดียว เด้ง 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 ไปดิ ไปเลยเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโผล่ไป ไป ดึงดังดึงดัง โอ้ยหาแย่แล้ว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีสมาธิ ดึงดึง ดึง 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 โอ้โห โอ้โหหาย ดึง โอ้ย ต้องตั้งสมาธิก่อน ปึ๊บดึง ดึง ดึง ดึงตั้งสมาธิ ปึ๊บไปไอ้โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไป เฮ้ยทำไมมันไม่ถึงวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป ต้องไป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  เฮ้ยทำไมมันไม่ได้วะ ไปไป ไป ไปแล้วไม่สนใจหรอก โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ไป ไป ไปไป ไม่ต้อง ไปไป ไปเฮ้ยมันยากอีวะ ไป โอ้ย เฮ้ยมันยากเกินไปปะเนี่ย ไป ไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้ โอ้ เฮ้ยเลยไอ้โห โอ้ยเหนื่อยชิบหายโอ้ยเริ่มตรงนี้ ผมว่าผมแพ้แล้ว นอกจากผมจะฟุกจริงๆ1 2 3เฮ้ยคนสุดท้ายแล้วเสี่ยงไปเลยดีกว่า แพ้แล้ว แม่งยากชิบเปง โอ้ย ยากเกินไปอ่ะไปดูสภาพภายนอกกันแล้วก็จะทำการแพ็คไปให้อย่างดีที่สุดนะครับ กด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  กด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  ออก ชัตดาวน์ ดูความงามกัน สวยๆเลยอ่ะ ทำการทาซิลิโคนให้แล้วนะครับ เป็นซิลิโคนอย่างดี สีทอง ไม่แข็งตัวง่าย แข็งตัวยากมาก คือหล่อลื่นได้ไปเป็นชาติเลยครับ นานแสนนาน ต้องถอดอะไรก่อน ถอดซาต้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อันนี้เป็นใบสุดท้ายด้วยนะของซีรีส์นี้ หมดแล้วไม่ต้องหาใหม่ กว่าจะคัดสวยๆนี่ก็หายาก คัดแบบ งามๆมาเลยเนี่ย ดูความงดงาม เล่นเกมดีนะ ใช้ได้เลย และยังอัปเกรดได้ด้วย นู่นนี่นั่น อัปเกรดการ์ดจอ อัปเกรด CPU ได้อีก รหัสนี้นะครับ 161350148918 สำหรับ H110M-DS2 ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่มาอุดหนุน ไป คลิปนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปแพ็คกันนะ ขอบคุณที่รับชมครับ